คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราเอาลูกสูบปั๊มเบรกออกมาได้แล้ว ต่อไปก็เป็นการทำความสะอาดนะครับ อันดับแรกก็ให้เราไปหานะครับใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ แบบนี้นะครับ มาแต่งนะครับ เจียให้มันแหลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ครีมนะครับงอให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะมาทำความสะอาดในร่องนะครับของตัวโอริงปั๊มเบรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ในการเอาลูกยางออกนะครับ เอาโอริงออกนะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับโอริงปั๊มเบรกมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองนะครับ เหลือแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยมัน สึกหรอจากการใช้งานไปแล้ว แล้วก็โดนน่าจะโดนแก๊สเผาไปแล้วด้วยนะครับ คราวนี้เราก็ใช้ไอเดือยตรงนี้นะครับเนี่ยเดือยงอแบบนี้มาทำความสะอาดตามร่องตรงนี้นะครับ ให้มันสะอาดนะครับ เวลาเราใส่โอริงปั๊มตัวใหม่เข้าไปมันจะได้แนบสนิทเมื่อทำความสะอาดในร่องเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาทำความสะอาดในรูตรงนี้บ้างนะครับ เราก็จะใช้แปรงลวดแบบนี้นะครับ ใส่กับสว่านนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องกลัวพื้นผิวมันจะเสียหายนะครับ เพราะว่า พื้นผิวตรงนี้นะครับ ด้านในเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสกับลูกปั๊มนะครับ เพราะว่าลูกปั๊มเนี่ยมันจะสัมผัสกับโอริงตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเหยาะน้ำมันเบนซินลงไปด้วยเลยนะครับ เพื่อล้างคราบจระบีคราบน้ำมันเบรกเก่านะครับ ให้มันสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผม เรามาทำความสะอาดลูกปั๊มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดด้านในก่อนนะครับ โดยใช้ครีมล็อกนะครับ คีบเบาๆนะครับ แล้วเราก็จะใช้แปรงนะครับ ขัดด้านใน เราจะมาทำความสะอาดด้านนอกบ้างนะครับ โดยใช้ขดลวดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใส่เข้าไปให้มันฟิตนะครับ แล้วมันก็จะพาลูกสูบเนี่ยหมุนนะครับ แล้วเราก็ใช้แปรงด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมาขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้วาล์วไอเสียของเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยคาบูนะครับผม มาอัดเข้าไปตรงลูกสูบตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะจับกับสว่านนะครับ เราจะขัดด้วยกระดาษทรายหยาบก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ละเอียดนะครับ เบอร์พันให้มันเงานะครับผม ตบท้ายด้วยไขปลาวาฬกับ กางเกงยีนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดชิ้นส่วนเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะมาใส่โอริงกันนะครับ นี่เห็นไหมมันมีอยู่สี่ตัวนะครับอันดับแรกก็ให้เราชโลมจระบีสำหรับเบรกก่อนนะครับ ที่โอริงจะทำให้เราใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ชโลมที่ลูกปั๊มไว้รอได้เลย สังเกตว่ารู้สึกว่าโอริงมันจะใหญ่กว่ารูใช่ไหมครับ แต่ว่ามันพอดีนะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นร่องไว้รออยู่แล้ว เราก็ ยัดเข้าไปได้เลย เห็นไหมครับ มันดีดปั๊บเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ให้ใช้ครีมนะครับคีบดันลูกสูบเข้าไปได้เลยนะครับ หมุนหมุนโยกโยกนิดนึงนะครับเวลาเราใส่ให้เราสังเกตด้วยนะครับ อย่าให้ลูกสูบมันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มันจะต้องเข้าไปตรงๆ มันถึงจะเข้าง่ายนะครับ แล้วเราก็จะมาเช็คว่าลูกสูบใช้งานได้ดีไหมนะครับ โดยการเอาผ้าเบรกมากั้นไว้นะครับ ป้องกันลูกสูบมันหลุดออกมาจากปั๊มนะครับ แล้วก็จะใช้ปืนลมที่มีขนาดที่มันใหญ่พอดีกับรูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คกัน เห็นไหม คล่องนะครับ เวลาบีบเข้ามันก็จะ smooth นะครับ แล้วเราก็มาใส่อุปกรณ์ที่เหลือได้เลยนะครับ นี่ของตัวนี้ก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับผม แต่ก็จะลงให้ดูอีกเผื่อบางคนยังไม่เห็นนะครับ ตัวนี้จะใช้จระบีตัวนี้ชโลมก็ได้นะครับ หรือจะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ฉีดก็ได้ โอเค เวลาใส่ลูกยางตัวนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็ให้หมุนให้ดูด้วยว่ามันไม่เผยอที่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมจระบีเข้าไป ทั้งสองตัว ที่เราจะใส่ขายึดคาลิเปอร์ หรือขายึดแม่ปั๊มเข้าไปทั้งสองตัวนะครับ ให้ทำการยัด ตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็โยกโยกให้จระบีนะครับ มันชโลมแกนสลักให้ทั่วก่อนนะครับ ก็จะทำให้เราใส่ง่าย จากนั้นก็ดันเข้าไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ถ้ามันใช้งานได้ดีมันจะต้องโยกได้แบบนี้นะครับ เป็นอิสระแบบนี้ใส่จระบีตามจุดที่อุปกรณ์ตัวอื่นมันยังไม่ได้ใส่นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผ้าเบรกลงไป ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เอาหัวนิ้วโป้งกดลงไป แล้วก็ใส่สลักตัวนี้เข้ามา ตัวสุดท้ายตัวปิดไล่อากาศนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ปั๊มที่ใช้งานไม่ได้ให้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่อยากจะซ่อมนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกก็ถ้าซื้อใหม่สะดวกกว่าก็ตามนั้นนะครับ ผมแต่ซื้อใหม่ราคาหลักร้อยไม่ได้ของแท้นะครับ นี่ถ้าใครชอบซ่อมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผมสวัสดีครับ